มาครับ FC และพี่น้องทุกท่านนะฮะส่งงานกันแล้วครับ Toyota Revo นะฮะ เป็น Revo Cab ชุดโปรโมชั่น 25 ใบเทา 9 ใบแดง ตู้เตี้ยๆนั่งสบายแบบนี้นะครับ มาดูว่ามีอะไรกันบ้างฮะ แผงหลัง 6644 นะฮะไฟ 2 สี ชมพูเขียวนะฮะ ขับด้วย power ตัวนี้ฮะ 8 ดอกนะครับ สำรองไฟด้วยค่ะ X 1 ล้านไมโคร 1500.1 YSK ทำหน้าที่ขับ ลำโพง 10 นิ้วนะครับโครงหล่อ แม่เหล็ก 2 ก้อนนะฮะ เป็นชุบเงา 156 นะครับ ดูต่อนะครับ Power Amp ตัวที่ 1 ครับเรียก A1 ทำหน้าที่ขับแผงประตูซ้ายและขวานะครับ 8 ดอกนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย preamp 7 band เครื่องเล่นเดิมตัวรถนะครับ งานสวยเสียงดีอีกแล้วนะฮะ หุ้มหนังแดงดำนะฮะ เดี๋ยวนะพามาดูงานเข้าสายหน่อยฮะ งานเข้าสายด้านหน้าไม่ละเลยฮะ กระบอกฟิวส์ A1 A2 และ A3 เก็บงานเรียบร้อยนะฮะ รัดด้วยกระดูกงูห่อด้วยท่อหดนะฮะ มาดูงานมาดูงานฮะ ตู้เปลี่ยนสีอีกแล้วฮะ มีรีโมทควบคุมนะฮะ ปรับช้าเร็วได้นะฮะ เลือกสีเดียวได้ด้วยนะฮะ ใครที่อยากได้แบบนี้นะฮะ walk in หน้าร้านนะครับ inbox สอบถามทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ได้เลยนะครับ มาดูงานแนวใต้บ้างฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ เตี้ยๆแบบนี้ฮะ ตู้ไม่สูงนั่งสบาย นั่งสบายฮะ โอเคครับ ลาไปก่อนครับ